เดี๋ยววันนี้มีงวดเนี้ยมี challenge เหมือนเดิม เอาที่แบบว่าเอาปังปุริเย่ไปเลยนะคะ นึกออกไหมเอาแบบว่าปังไปเลยเอาแบบว่าโหดไปเลยเหมือนฝึกทหารฝึกรอดอกันไปเลยทีเดียว นะ สวัสดีค่ะเจดาสวัสดีค่ะคุณคุณธันวา คุณอภิญญาสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันมันแจ้งเตือนช้าสักนิดหนึ่งนะคะแจ้งเตือนช้า เปิดที่นี่ที่เดียว เปิดรอบเดียวไม่มีการเปิดซ้ำเปิดซากเปิดหลายรอบนะคะอ่าไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเพราะคัดมาแล้วว่าตัวนี้คือตัวกะทิของเรานะคะ เออ อ่ะก่อนอื่นก่อนใดสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ไปเที่ยวงานผีตาโขนมาแล้วทุกคนค่ะอุ้ยสนุกสนานนะคะผีตาโขนก็มีแต่ผีหล่อๆนะคะเออเข้าวัดเข้าวาไปแห่ขบวนไปงานผีตาโขนก็อดใจที่จะไปแอบชอบผู้บ่าวสำน้อยมาได้นะคะเออแล้วก็ไปแอบชอบผู้บ่าวเลย นะคะคนเลยคนเขาก็ขาวเขาก็หล่อเขาอยู่เขาก็แต่งผีตาโขนนะคะเป็นผีที่น่ากอดน่าเฟียเวอร์
ถอดหน้ากากออกมาไม่รู้ว่าไหนผีไหนคนนะฮะ
ถอดหน้ากากออกมาก็โอ้โหนะคะบางคนก็เท่าเท่าตอนแรกก็นึกว่ามีแต่วัยรุ่นนะคะแต่งผีตาโขนนะคะบางคนก็เป็นแต่เท่ามากเลยนะคะเออบางคนก็เท่ามากนะ เออแต่ก็สนุกสนานนะคะเออผู้ชมผู้ชายนะคะผู้หญิงผู้หญิงนะคะแต่งผีตาโขนกันสวยงามมากคุณผู้ชมค่ะปีหน้าใครไม่มาใครไม่ได้มาปีนี้ปีหน้าต้องมานะคะปีหน้าต้องมาเพราะว่า งานคืออลังการมากนะคะมีแต่ผีหล่อๆนะคะใครใครเห็นแต่ ผีเป็นตาย่านเป็นนักน่ากลัวน่ากลัวก็ต้องมาต้องมาดูผีตาโขนก่อนแล้วคุณจะไม่กลัวผีอีกไปอีกตลอดชีวิตเลย นะคะเออ <laughs> คุณจะอยากแต่งงานกับผีเลยค่ะ <laughs> เออ
ผี ผีเกาหัวบ้างผีลูบหัวบ้าง
เออ แต่ว่ามาแล้วตุสุตาสะมาก็ไม่ได้นะจ๊ะเออแล้วก็ต้องแต่งตัวแต่งสวยแต่งหน้าแต่งตาเวลามาเที่ยวงานเที่ยวอะไรนะประจำปีอะไรต่างๆนะ นะคะแล้วก็ต้องแต่งหน้าแต่งตามาให้สักนิดนึงแต่งตัวสวยๆมาสักนิดนึงผีมันจะได้ชอบเรา นะคะไม่ใช่ โอ้ส้มมาเลยเนาะเออนะคะ
กลับบ้านไป
กุยกุยเวอร์นะคะเหม็นกุยมากนะคะอีคอปเตอร์เหม็นกุยเหม็นกุยมาก
กลับบ้านไปผีลูบหัวฉ่ำเลย
อ่ะคุณผู้ชมคะ อ่างวดนี้ เราจะมาท้ากัน งวดนี้เราจะมาท้ากันอุ้ยแต่หกร้อยคนดูนะเป็นตาสั่งจังเลยคนมาดูก็หกร้อยคนดูนะคะรัฐบาลไทยเนี่ยมันเป็นรัฐบาลไทยมันเป็นหวยระดับประเทศแต่คนมาดูหกร้อยคน
ใครไม่แชร์ขอให้ไม่ถูกหวย
ที่เหลือทำอะไรอยู่ นะคะ ไม่ถ้าเขาเออเอาเลขอะไรไปซื้อไม่ถูกหวยกูก็ไม่ถูกด้วยไง เพราะมันตัวเลขเดียวกันเลยเราจะมาเราอย่าไปแช่งกันแบบนั้นไม่ได้เพราะแช่งเขาเท่ากับแช่งตัวเองนะเออ
อ่า เออใครไม่ใครไม่แชร์ผัวไม่ผัวไม่ ผีไม่ลูบหัวนะคะ
สี่แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณลุงนภาขอบคุณมากๆนะคะ
ใคร
ชอบนางค่ะ
ใครแชร์ขอให้ผีลูบหัวนะคะ
อ่ะ ก่อนอื่นที่จะเปิดเลขรัฐบาลไทยคุณผู้ชมค่ะ งวดนี้เราจะเล่นสีกันทุกคนนะคะเพจปลอมเพจใดๆทั้งสิ้นนะคะเตรียมตัวดูดคลิปเลยถ้าเลขที่จะให้ดังต่อไปนี้ไม่มา ขออนุญาตกลับไปเล่นสีเหมือนเดิมนะคะสีทาบ้าน นะคะแต่จะเป็นยี่ห้ออะไรช่างมัน นะคะ
เพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณา
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมาค่ะขอคนละหนึ่งสีนะคะใครชอบสีเขียวสีอะไรนะคะขอเว้นสีดำสักสีหนึ่งได้ไหมนะคะ
เออ
พอเออนะคะ
มันล้างยากมัน สีดำมันล้างยากจะเป็นมาก
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมานะคะถ้า เม้นสีไหนมากที่สุดสีนั้นจะเป็นสีที่โหวตเอามาทำ challenge ทำโทษตัวเองถ้าเลขไม่มาแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์มากๆว่าสีไม่ได้กินฉันหรอกค่ะเออแต่ก็เม้นไว้เฉยๆได้แหละค่ะทุกคนค่ะเออใครชอบสีอะไรเว้นสีดำไว้ก่อนนะคะทุกคนเว้นสีดำไว้ฉันบอกให้เว้นสีดำ
มันล้างยากอย่าเม่นมาก
ยายไก่ฉันบอกให้เว้นสีดำ ฉันบอกว่าห้ามโหวตสีดำสีอื่นได้หมดเลยนะคะสีแดงสีส้มสีเหลืองได้หมดเลย นะคะเออยกเว้นสีดำ เอาง่ายๆนะคะ โหวตสีไหนมากที่สุดนะคะคอปเตอร์ลองไล่ดูนะคะโหวตสีไหนมากที่สุดนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์สดทิ้งไว้ประมาณสองวันถ้าโหวตสีไหนมากที่สุดก็คือเราจะเล่นสีนั้นทันทีนะเราจะเอาสีทาบ้านสีทาตึกนะคะจากสีนั้นทันทีเลยเราจะมาจัด challenge กันแล้วก็ไลฟ์สดให้กับคุณผู้ชมเป็นสักขีพยานเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงนี้เตรียมดูดคลิปไปปล่อยได้เลยค่ะ
ยกเว้นสีแหบไปด้วยนะ
สีแหบสีดูหุ้มนะคะไม่เอานะคะอะไรที่มันผวนผวนคำเอ่ยเอ่ยไม่เอานะคะสีแหบสีดูหุ้มอะไรต่างๆไม่เอานะคะเอาเป็นสีก็คือสีนะคะทุกคนขานะคะ เออ สีน้ำเงินก็คือสีน้ำเงินนะคะจะมาบอกว่าสีน้ำเงินเป็นสีเขียวไม่ได้นะคะเออ คงไม่ได้เทค่ะเพราะจะถูกจริงๆงวดนี้มั่นใจคุณตุ๊ตู่คุณตุ๊ตู่เป็นพลังบวกมากเป็นคลื่นพลังงานดีมากขออนุญาตสัมผัสคุณตุ๊ตู่ก่อนว่ามีโอกาสได้อ่าจะจะได้ถูกหวยไหมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสัมผัสคลื่นพลังงานก่อน โอ้โห โอ้โห
ระวังหักนะอาจารย์
โอ้โหสองตัวล่างนะเนี่ยสองตัวล่างนะคุณตุ๊ตู่มีโอกาสสองตัวล่างมานะ จับอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะ ตุ๊ตู่จะมีโอกาสถูกสามตัวโต๊ดนะคะ รางวัลใหญ่อาจจะยังไม่ได้นะคะแต่อาจจะมีโอกาสได้ถูกสามตัวโต๊ดเดี๋ยวสัมผัสอีกรอบหนึ่งคุณตุ๊ตู่นะคะเพราะคอมเมนต์ดีมาก นะฮะไม่เอาสักสีค่ะจะรวยนะคะโอ้คุณหน่องนะคะเออคุณหน่อง นี่คลื่นพลังงานดีนะคะคลื่นพลังงานดีมากนะคะเออสีแดงค่ะนะอ้าว ส่วนมากคนเม้นมาคือสีแดง
เออนะคะล้างยากไม่ต่างไปจากสีดำนะคะ
<laughs>
คอยจานคอย เนี่ยยากกูในรอบบาทที่นี่
ขึ้นแรงมากนะคะขึ้นแรงเวอร์นะคะเออส่วนมากจะเม้นมาสีแดงนะเสียงคนที่ยังไม่ยอมแพ้บ้างคะเออสำหรับรัฐบาลไทยนะคะถ้าใครที่ยังไม่ยอมแพ้แล้วมาเจอคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดแชร์ทิ้งไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะคลิปวิดีโอนี้จะมาส่งมอบความปังให้กับทุกคนค่ะสำหรับ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะตั้งใจฟังถ้าฟังเสร็จแล้วรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันให้ไวนะคะคุณผู้ชมค่ะนะฮะสิบหก พฤศจิกายนนี้ไอติมเคาะไอติมฟาดฟาดฟาดไปที่เลขศูนย์ค่ะคุณผู้ชมศูนย์มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะฮะศูนย์อะไรบ้างตั้งใจฟังกันนะคะศูนย์หก ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เก้านะคะสามตัวก็คือหกศูนย์เก้า กับห้าศูนย์เก้านะคะถ้าใครชอบเหมือนไอติมไปหาซื้อไปกวาดเอาให้มันเกลี้ยงแผงไปเลยค่ะสิบหกพฤศจิกายนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมกดแชร์ทิ้งไว้ด้วยค่ะล้ำลาแค่นี้